ไหนลอง
ตึดึง ตึดึงตึดึงตึดึงลาก่อนยศเพชร
แบนคนชื่อว่า BRP แพ็ค ให้ดูสักหน่อยดิ
เรามาแล้วยศดอก
ไหนๆก็เข้ามาแล้วแบนถาวรเลยนะ
เยดออันนี้
ลองแบนเลยแบนเลยลองแบน
ผมเล่นจนถึง 99% นะแล้วมาเซิร์ฟปั๊มครับผม
นะครับแบนเลยแบนเลย
นะฮะก็คือขี้เกียจเล่นแล้วนะครับ เล่นถึง 99% นะฮะ
ปรากฏว่าเลื่อนไปข้างบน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 
เบลเล่ดาวเหลืองไม่ใช้ด้วยครับท่านผู้ชมนี่ซื้อมาเต็มที่เลยกู
ไอ้เพื่อนทุกคนก็แบบอะไรวะอาจารย์เขาพูดถึงอะไร อาจารย์ครับ ไอ้เพื่อนนักเรียนบางคนมันก็ถามู
ก ดีใจชิบหายเลย
อาจารย์ครับ
ท่านผู้ชม
คนไหนครับโอสีเขียวไม่เห็นจะมีเลย
ถึงเวลาแรกฉายาแล้วนะโอ้เก็บไว้นานเก็บมานาน
อาจารย์เขาก็บอกก็นั่นไงก็นั่งอยู่นั่นไง
ปึ๊บ
ไอ้คนไหน
เรียบร้อยไม่
ไอ้ที่เหลือนั่งเงียบเลย
เอาเป็นลำดับฮะเอาตามที่ผมต้องการก่อนเผื่อไม่พอ
ไอ้คนที่รู้เรื่องนั่งเงียบคือโอ๊คปอนะครับเมลปออะไรเนี้ยวีเนี่ยนั่งเงียบเลยนะ
ปึ๊บ ดึง ดึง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 
นั่งเงียบเลย
ดึง
ก็
ดึง
มันจะมีการ
ดึงดึงดึง
หลอกอย่าง อ้าว
เสร็จกู
เนี่ยใครถามคำถามใครตอบ
โอ้ my god โอ้ my god ที่
คำตอบใครตอบคำตอบข้อนี้ได้บ้างยกมือตอบหน่อย
เหรียญที่เก็บมานานนะ
จะมีการอย่างนี้อย่างในห้องเรียนอย่างนี้ใช่ไหมอ้าวใครทำข้อนี้ได้ตอบข้อนี้ตอบอะไรปีศาจนู่นนี่นั่นอ่ะ
โอ้โห โอ้ my god เอาเหรียญไปชีตโอ้โหสิ่งที่กูต้องการซื้อบนไหนโอ้แต่กูมีแล้วกูไม่ใช่กูใช้ไม่ได้แอด
ก็จะมีครูเขายกมือ นะครับครูก็จะถามอ้าวใครตอบได้ยกมือหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้โหโอ้
ใครตอบได้ยกมือใครตอบได้ยกมือหน่อยยกมือหน่อยอะไรเงี้ย
my god
มันก็มีคำถามหนึ่ง
ดีใจเฮียซื้อ
ที่เขาถาม
ใช้เลยใช้เลยจะใช้เลยพี่พาย
แล้วทุกคนในห้องอ่ะมันตอบไม่ได้
ดีใจท่านผู้ชม
มันก็มีคำถามบางคนที่แบบถ้าตอบไม่ได้เราทำไงนั่งก้มหน้าเวลาครูสบตาใช่ไหมเอ้าใครตอบได้
เบเล่มาแล้วฮะโอ้โห โอ้ my god
ถ้าเราทำไม่ได้ตอบไม่ได้เราก็จะนั่งก้มหน้า ไม่กล้า
เบเล่กูมาแล้ว
สบตา ครับกูไม่รู้ว่ากูก้มหน้า
เรียบร้อยแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ข้อไหนกูมั่นใจกูตอบได้กูแบบเชิดหน้าชูตาในการจะตอบคำถามด้วยทีนี้คำถามข้อนี้ครูเขาถามมาเนี่ยมันไม่มีใครตอบได้เลย
ผู้บุกรุกจอมเจ้าเล่ห์ เบเล่ผู้บุกรุกจอมเจ้าเล่ห์ใช่
อ้าวมีใครตอบได้ไหมใครตอบได้บ้างไหนตอบได้ไหมอ้าวนาย้โอ๊คตอบได้ไหมอ้าวในเมลในปอในวีใครตอบได้ไหม
เย สวยงาม ไอ้เหี้ยดีเจลอ่ะดีใจมากฮะใครรู้สึกเหมือนผมอ่ะใครเป็นผมจะรู้สึกแบบโอ้ my god จริงๆนะฮะ
ไม่มีใครตอบได้
ดีใจมากๆเลยฮะ
อ้าว
ในที่สุดก็หนึ่งดอกแล้วนะฮะ
ครูเขาพูดเลย
นี่
เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์อย่างมีที่เด่นในห้อง
ไปหาอีกอ่ะอีคุคิกุกี้ไอ้เหี้ยหนึ่งดอกครับ
อ้าว นักเรียน โบเขียว
โอเค
ตอบมาสิ
อาจจะได้ยินเสียงเล่าเรื่องผีฮะโอเคจบครับ
ยกมือตอบดิ